เวลาน้ำท่วมนะครับอีก อีกประมาณ สิบห้าวันอะไรก็ตรงนี้จะท่วมด้วยนะ อาจจะไม่สามารถมาถึงนี้ได้จะนู่นจะจอดที่นู่นเลยนะครับรถจะจอดฝั่งนู่น อ่านะครับ ครับ อันนี้นะครับดูนะครับเห็น เสาที่มีสัญญาณแดงๆไหม นี่คือสัญญาณน้ำนะครับ ลงมาจากสัญญาณนะครับที่เตียนนะครับแดงๆมาประมาณหนึ่งเมตร คือน้ำระเบิดนะครับ น้ำจะขึ้นไปนะครับ
ไม่มีตังค์
เวียดนามจะขี่เรือตาม เรือนักท่องเที่ยวครับเพื่อจะเอางูมาโชว์ เพื่อถ่ายรูปแล้ว ขอเงินครับ นี่เป็นทะเลสาบของประเทศกัมพูชาครับ ไม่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 พอแล้วพอแล้ว โรงเรียนลอยน้ำของเวียดนาม ที่ทะเลสาบในประเทศกัมพูชา จับด้วยก็